สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมขวัญชัยเปียทัศน์นะครับธุรกิจการเกษตรคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการใช้คำว่าปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามีโอกาสนะครับลักษณะของการทำความเข้าใจนะครับการเกษตรมันขาดปุ๋ยไม่ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ละนั้นถามว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับ เราเข้าใจมากน้อยเพียงใดเออประเด็นนี้สำคัญมากนะครับความเข้าใจในคำว่าปุ๋ยปุ๋ยหาซื้อที่ไหนก็ได้ นะครับปุ๋ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายคำเดินไปถึงร้านค้าร้านไหนก็มีปุ๋ยขายถูกต้องไหมฮะถ้าเป็นร้านขายอุปกรณ์การเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยในการเลือกซื้อเลือกหานะครับไม่มีร้านไหนเลยครับในประเทศไทยบนโลกใบนี้ก็แล้วกันนะครับไม่มีปุ๋ยชนิดไหนหรือร้านค้าชนิดไหนมาการันตีเลยครับว่าปุ๋ยเนี่ยมันสามารถใช้แล้ว พืชเอาไปใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีไหมฮะมันไม่มีถูกต้องไหมครับเมื่อไม่มีแล้วประเด็นสำคัญแสดงว่าที่เราซื้อปุ๋ยกันทุกวันนี้มันมีความเสี่ยงไหมครับแน่นอนละเสี่ยงเสี่ยงมากเลยไม่ใช่เสี่ยงธรรมดาได้เสี่ยงมากด้วยเพื่อเอา เอ็น พี เค ไปทำอะไร N ก็คือเร่งโตนะครับ P และก็ K ไปสร้างแป้งสร้างน้ำตาลสร้างน้ำหนักสร้างความหวานสร้างสีถูกต้องไหมฮะดังนั้นถามว่ามันขาดไม่ได้เนี่ยเพราะมันขาดไม่ได้เนี่ย ประเด็นการซื้อปุ๋ยเนี่ยนะครับเป็นที่น่าจับตามองของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะประเทศไทยเรา เอาเริ่มตั้งแต่ปุ๋ยผงก่อนแล้วกันก็มาเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็มาเป็นแคปซูลแคปซูลก็มาเป็นน้ำเป็นน้ำก็มาเป็นเจลโอ้โห นั้นการให้ปุ๋ยกับพืชเป็นประโยชน์มากนะครับกับพี่น้องเกษตรกรก็คือเรื่องของการลดต้นทุนหรือไม่หรือเพิ่มผลิตได้หรือไม่โอ้โหตรงนี้คือปัจจัยนะฮะผมอยากจะกราบเรียนแค่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยผง ปัจจัยความเสี่ยงของปุ๋ยผงก็คืออะไรวะปุ๋ยผงเนี่ยการไปหว่านตูมไปเนี่ยนะครับขบวนการก็คือถ้าหว่านลงดินปุ๋ยนะครับก็ต้องเป็นถูกทำละลายเป็นน้ำก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเข้าทางใบหว่านปุ๋ยผงแล้วเข้าทางใบได้เลยไม่ได้นะก็ต้องไปทำละลายเป็นน้ำปุ๋ยผงส่วนใหญ่ก็ไปละลายน้ำครับละลายน้ำฉีดพ่นถ้าเราเอาปุ๋ยผงนะครับไปหว่านลงพื้นถ้าไม่มีความชื้นมันก็ใช้ไม่ได้อีกขบวนการก็ถูกแปรไปแปรจากปุ๋ยผงมาเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดก็คือกระบวนการที่จะทำให้มันตกลงดินกระบวนการเมื่อตกลงดินเนี่ยปัจจัยความเสี่ยงมันมีอะไรบ้างการที่พืชจะนำไปใช้ได้นะครับแน่นอนละครับน้ำมากน้ำน้อยมีผลแน่นอนนะครับดินเป็นกรดเป็นด่างโอ้โหมีผลหนักเลยงานนี้และไม่มีความชื้นเลยไม่มีน้ำเลยโอ้โห นั่นถามว่าที่ผ่านมาทำไมใช้ได้ผลบางจังหวะได้ผลบางจังหวะไม่ได้ผลการที่ไม่สามารถควบคุมต้นทุนได้หมายถึงว่าปัจจัยความเสี่ยงมันมีอยู่มันไม่สามารถบอกเฮ้ยหว่านกระสอบมันจะได้ผลนะหว่านสองกระสอบจะได้ผลในหนึ่งไร่เอาเอาเข้าใจแบบชาวบ้านเราหนึ่งไร่มันยากปัจจัยความเสี่ยงมันเยอะตรงนี้พอมันเยอะตรงนี้ปุ๊บทำให้หลายๆคนบอกหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยพืชกินกินไม่ได้ไม่เข้าใจนั้นตลาดโลกถามว่าวันนี้หยุดที่ตัวเม็ดหรือเปล่าไม่ใช่นวัตกรรมหยุดที่ตัวเม็ดไหมไม่ใช่นะทั้งส่วนหนึ่งก็การวิจัยก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะล่าสุดนะครับประเทศไทยเราก็ประสบประสบความสำเร็จจากการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำขึ้นมา คือการผสมผสานจากนะครับสารสกัดธรรมชาติ บวก mix ลงไปกับปุ๋ยน้ำก็แล้วกันเอาเป็นว่าเข้าใจนะครับเข้าใจตรงกันเลยและการสกัดสารธรรมชาติเข้ามาสู่ขบวนการเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำเนี่ยสุดยอดที่สุดคือตรงไหนไหมฮะมันสุดยอดตรงที่ว่ามันเป็นสารสกัดที่มันเข้าสู่โครงสร้างพืชโดยไม่ใช่สารจับใบตอบโจทย์ได้เลยคือขบวนการคือเอาอินทรีย์ผสมเคมีแล้วขบวนการสามารถจับต้องได้ภายในจริงๆเอาง่ายๆคือฉีดไปแล้วเจ็ดนาทีเนี่ยมันมันทำงานเรียบร้อยแล้วเข้าสู่โครงสร้างพืชไปแทบหมดเรียบร้อยแล้วขบวนการเป็นกรดเป็นด่างลืมเลยลืมเลยนะลืมไปเลยเพราะอะไรขบวนการมันก็คือสเปรย์ไปโดนต้นการดูดซึมการใบเข้าทางปากใบพืชแล้วถ้าตกลงขบวนการถ้าถ้าถ้าน้ำของเรา มีไม่มากตกลงทางดินก็เข้าทางทางที่มันสามารถพืชนำไปใช้ได้ทางรากอีกทางหนึ่งก็จะประกอบปัจจัยคือพืชเนี่ยจะได้ทั้งหมดสามทาง อันนี้เข้าใจตรงกันนะหลังจากนั้นปามาก็คือมีพยายามจะมีปุ๋ยสาสาหร่ายแคปซูลอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายเพราะปุ๋ยเนี่ยมันขบวนการมันละเอียดอ่อนเขาบอกว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ปุ๋ยได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อที่ผ่านมา อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งฟังแล้วน่าใจหายไหมฮะฟังแล้วน่าใจหายใช่ไหมฮะแล้วกลไกการตลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คืออีกปีเดียวนะครับในประชาคมอาเซียน ปุ๋ยต่างๆสารพัดปุ๋ยจะเข้ามา วันนี้ต้องตั้งสติให้ดีในการซื้อปุ๋ยแต่ละครั้งมันไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ย เอส เค เก้าเก้า นะครับไม่จำเป็นแต่ท่านพิจารณาและสามารถตรวจสอบว่าปุ๋ยที่ท่านซื้อเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ชีวิตท่านได้ท่านซื้อไปเลยครับในการตัดสินใจเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยเราอย่างปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือใครลดต้นทุนได้ ใครเพิ่มผลิตได้ ใครผลิตอาหารป้อนตลาดโลกได้คนนั้นชนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ